เออ โอนให้ทางบัญชีอยู่แล้ว ถูกไหมล่ะ เออ บัญชีเขาก็ปักหมุดเอาไว้ให้ อ่า ใช่ไหม บัญชีก็ปักหมุดไว้ให้ ก็ทำไปสิ เออ บัญชีเราก็เห็น เราก็ดูอยู่แล้วว่า เออ บัญชีอยู่ในนั้น อ่า มีอะไรใช่ไหม เราก็แคปไว้แล้วก็โอนไป อ่า ร้อยสองร้อย แล้วก็โอนช่วยกันไป เราไม่ได้ไป แล้วก็โอนให้ประมาณนี้ เออ ไปก็ อ่า ไปก็โอนให้ ไปก็เอาเงินสดให้ เพื่อไปไปติดก้นต้น ไอ้ต้นกัน แค่แค่นั้น คือไปไม่ไปก็มีค่าเท่ากัน เพราะเราก็ช่วยกันอยู่แล้ว เออ มันก็บอกว่า เอ้ย คนที่ไปเนี่ย ออกกันหรือเปล่าอย่างนั้น มันไม่ได้ดูเลยว่าเขาก็ให้อยู่ เห็นเขาช่วยกันทุกคน แล้วก็เป็นสะพานดุลด้วย แล้วก็ออกตังตัวเองด้วย เออ แล้วก็เป็นสะพานบุญ ถามว่ามันทำได้แบบนี้ไหม ถามแค่นี้นะ พวกมันทำได้แบบนี้ไหม ไม่ได้ มันไม่ได้ทำแบบนี้ เอฟ ซี ถูกต้องครับผมนะครับ ใช่ โอนเข้าบัญชีก็มี คือใครไม่สะดวกไป แล้วก็โอนเข้าบัญชีไปแค่นั้นเอง ไม่เห็นมีปัญหาเลย นะทุกสถานที่ เออ ได้หมดแหละ ห้าบาท สิบบาท อะไรทำได้หมดแหละ บาทสองบาททำได้หมด คนเรามีจิตใจที่จะทำเนี่ย โอนไปมันก็ได้ โอนบาทหนึ่งก็ได้ <laughs> มันก็เป็นเงินเหมือนกัน อ่า ร้อยคนก็ร้อยบาท พันคนก็พันบาท อ่า ใช่ไหมล่ะ หมื่นคนก็หมื่นบาท เห็นไหม แสนคนก็แสนบาท มันเยอะไหมล่ะ ล้านคนก็ล้านบาท มันเยอะไหม เออ ถามว่าเรากระเทือนอะไรไหม บาทหนึ่งเนี่ยมันไม่กระเทือนหรอก เออ แต่ถ้ามันสะสมมันเยอะๆเนี่ย มันก็ได้ ใช่ไหม สะสมไว้เยอะๆเยอะๆเนี่ย ก็คือรวบรวมมาเนี่ย คนกี่คนก็แล้วแต่ คนเขาจะทำเนี่ย นะ บางคนก็ทำ บางคนก็ไม่ทำ ก็ไม่ได้เป็นมีปัญหานะ เพราะว่างานอื่น เดี๋ยวงานนี้เว้น เอางานหน้าไปทำ เออ งานนู้นเว้น งานหน้าไปทำ เพราะมันทำกันทั้งปีอยู่แล้ว เออ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวก็วนมา เอ้า ไม่ได้ยอดทำนี้ใช่ไหม เดี๋ยวครั้งหน้าก็คงได้เอง เออ ได้แสนสองแสนสามแสน นี่ก็ถือว่าใหญ่แล้ว เอฟ ซี เออ ก็เก็บไว้ ใช่ครับผม ตรวจสอบได้นะครับ ตรวจสอบได้ เออ ใช่ เขาได้อยู่แล้วคนทั่วโลกอะนะครับ เออ ทยอยกันไปคนละห้าร้อย บางทีคนได้เยอะ เออ คนมีเงินเยอะก็ให้เยอะ นะ มีเงินเยอะก็ให้ สี่ห้าร้อย พันหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย อ่า มันก็อยู่ได้ คนมีน้อยก็เอาไปร้อย เอาไปสองร้อย เออ คนมีน้อยกว่านั้นก็เอาไปยี่สิบสามสิบ มันก็ไม่เห็นเป็นปัญหานะครับ เอฟ ซี เออ ใช่ ก็ ก็ทำกันอย่างนั้นแหละนะ มันไม่ได้ยากเย็น เราก็อยู่บ้าน แล้วก็คอยดูไปกับเขา เออ คอยลุ้นไปกับเขา แล้วก็โอนไปให้ โอนเข้าบัญชีไปเลย เออ เราไม่ได้ออกนี่เสียงออกนามเลย ก็โอนเข้าไปเฉยๆแหละ ไม่เห็นมีปัญหาเลย นะ <laughs> เออ เห็นไหม จบ จบกว่าเยอะ อืม ไม่ได้เอาหน้าเอาอะไร เราก็โอนไปเฉยๆ มันก็จบแล้ว เออ แต่มันจะพูดว่า โอ๊ย ไม่ได้ออกเงินเอง ออกเงินกันบ้างหรือเปล่า นู่นนี่นั่น เอาแค่เขาสละเวลาเนี่ย มาเป็นสะพานบุญให้นี่มันก็แย่แล้ว มันก็หนักแล้ว คนที่เขาต้องทำมาอาชีพอย่างอื่นเนี่ย เออ เราจะต้องทำบุญกันทุกวันทุกวันเนี่ย ใช่ไหมล่ะ เออ แล้วก็เป็นสะพานบุญทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย เออ ถ้าคนที่เขาไม่มีสละเวลาให้จริง เขาทำไม่ได้นะ เอฟ ซี นะ บอกเลย เขาก็ต้องทำมาหากินถูกไหมล่ะ คนอยู่บ้านเนี่ย มันสบาย เราไม่ต้องไปเสียเวลา ไม่ต้องไปจัดแจงทำ อ่า ทำตรงนู้นตรงนี้นะครับ ไม่ต้องโปรโมท ไม่ต้องอะไรเลย ก็คือเรามีหน้าที่โอน ส่งเสริมให้เขาไปทำบุญเท่านั้นเอง ก็ได้ ไม่เห็นมีปัญหา คนที่อยู่หน้างานมันก็จะเหนื่อยหน่อย ก็คือเตรียมงาน เตรียมนู่น เตรียมนี่ เออ จัดแจง เตรียมของ เตรียมงาน เดินทางไปนู่นนี่นะครับ แล้วก็ไปพักที่นู่น เออ ก็คือหลายอย่าง คนอยู่หน้างานก็จะเหนื่อยกว่าคนที่อยู่ทางบ้าน คนที่อยู่ทางบ้านก็ ก็แค่โอนไปช่วยเฉยๆ เออ ก็ได้เหมือนกัน ก็ แต่ก็ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องขึ้นรถ ไม่ต้องไปไหน เออ ก็คอยดูไลฟ์สดเอานะครับ อ่า ดูยอดเงินเอาเท่าไหร่เท่าไหร่ เห็นไหม สบายสบายนะครับ ไม่ได้มีซีเรียสอะไร เพราะฉะนั้นแอดว่าเนี่ย หลายๆคนเขาก็ช่วย ห้าบาทสิบบาทเนี่ย แล้วคิดว่าสักหมื่นคน สองหมื่นคนเนี่ย โอ้โห มันเป็นเงินไม่น้อยนะ <laughs> ห้าบาทสิบบาทเนี่ย มันเยอะอยู่นะ เออ แล้วรวมๆกันเนี่ย เยอะแยะเนี่ย หลายๆคนเนี่ย มันก็ได้แล้ว ถามว่าฝั่งนู้นมันทำอะไรมั่งอ่ะ เออ มันพูดง่ายมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำเนี่ย มันมีอะไรมั่ง มันทำอะไรบ้าง มันมาช่วยไหม อาถามแค่นี้ ไม่ช่วย แต่ติ ไม่ช่วยแต่ตินะ มันติ เออ ไม่ช่วยแต่มันติ ติฉินนินทานะครับ เออ คอย คอยจ้องจะเล่นงานอย่างเดียว แต่ไม่ได้ช่วยนะ ไอ้พวกนี้เนี่ย มันไม่น่าให้มาอยู่เลยนะ เอาบอกตรงๆนะ เออ คนที่ควรจะตุยเนี่ยมันน่าจะตุยไปนานแล้ว ไอ้พวกนี้สังคมนี่คือไม่ยอมรับอ่ะ เออ คอยตำหนิ คอยติติงเขานู่นนี่นั่น เขาทำของเขา เออ เขาอยากจะทำของเขาตรงนี้ ถามว่าเขาไปได้อะไรไหมไม่ได้อะไร ทำเพื่อเป็นแค่สะพานบุญแล้วทำทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย ถ้าคน มีหน้าที่การงานอย่างอื่นเนี่ยถามว่าเขาต้องมาทำตรงนี้ไหมไม่จำเป็น เออแกอยู่ที่นาแกก็นิ่มๆไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือ สร้างนู่นสร้างนี่อยู่ข้างในน่ะสบายๆเลย เอออยู่ในนาสบายแล้วไม่ต้องทำอะไรก็ทำแต่งานในนาอย่างเดียว คอยต้อนรับแขกที่จะมาหามันก็สบายกว่าอันนี้เขายังต้องมาทำ อ่านอกสถานที่มาสละเวลาให้ สังคมนะเออมันยังว่าเขาอีกโอ้โหมันก็นะ บารมีเนี่ยห่างกันเยอะบอกตรงกับคนละเรื่องเลยล่ะ ไปไกลแล้วล่ะ ไปไม่กลับไปไกลเลย น่าอายนะเอาจริงนะไม่ได้ช่วยเหลือแต่มาตำหนิติติงคนอื่น เออไม่ได้ช่วยเหลือ เห็นไหม เอาคำพูดราดน้ำเหรอ <laughs> เออนะ ใช่เขาก็มาบอกบุญนั่นแหละพระส่วนมากอ่าไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่เขาก็มาบอกบุญ ถ้าเราก็ทำเท่าที่จะทำได้ถูกไหมล่ะ จะตั้งปณิธานอุ้ยเอาเท่านู้นเท่านี้มันก็คงจะไม่ได้หรอกนะมันไม่ได้เป๊ะๆขนาดนั้นเอ่อคนบางคนเขาอยากจะทำบางคนเขาเออไม่อยากทำ ก็เราจะไปห้ามใครได้ถูกไหมล่ะเขาช่วยเขาเดี๋ยวเขาก็ว่ามาออกเท่าไหร่ยังไงเออเขาก็ช่วยมา เอ่อคนที่ช่วยน้อยอ่าคนที่ช่วยมากก็ช่วยเหมือนกันก็ออกกันมา เออเห็นไหม แต่ไอ้คนที่มันไม่ช่วยนี่สิ เออคอยจะเล่นงานแล้วก็มาเกาะเขามาพูดถึงเขาเพราะอะไร ก็ผลประโยชน์ตัวเองทั้งนั้น นะ <laughs> เออ ผลประเอกผลประโยชน์ของตัวเอง เอามาเกาะเอามาพูดเพื่อหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองเท่านั้นเลย นะ เออไม่ทำบุญแล้วก็ยังทะลึ่งมาหาเงินดูดเอาเงินจากเขาไปอีกพอพูดเรื่องเขาไง ไอ้พวกนี้ไม่มีพูดง่ายๆนะ มันน่าจะคิดถึงบุญคุณกันบ้างนะเออจริงๆเราทำบุญคุณเนี่ย เออสร้างบุญคุณให้เห็นเนี่ยเห็นไหม เออถือว่ามีบุญคุณกันแหละ <coughs> นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ อ้าว
แม่ให้เอามาให้
โอ้ยว่าพรุ่งนี้จะไปเอาโอ้โหยังมาเอาถึงที่เลยเหรอขอบคุณมาก ครับ โอ้ เจ้าคุณมา เอาของมาให้ จากผู้ใหญ่ ใจดีมั้ง น่าจะเป็นของกินนะครับ เอฟ ซี เออ เขาบอกของกินนี่แหละ อ้าย นะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวค่อยไปถาม อ่า พอลลี่อีกทีว่าผู้ใหญ่ชื่ออะไรนะครับ นี่แหละ ไปด่าเขาอายยอดวิว กะแสงหาเงินใช่ไหม นั่นน่ะสิ คือไม่ไม่พูดถึงเขาเนี่ยแอดก็จะไม่พูดถึงเลยนะ เอาพูดไง เราพูดถึงก็เพราะว่ามันมาเล่นงานเราก่อน ถูกไหม ไอคนที่ไม่มาพูดถึงเนี่ย เราเคยไปก้าวก่ายไหม ไม่เคย ปล่อยเฉยๆเลย ไม่มีปัญหาเลย คุณจะหากินในรูปลักษณะไหนก็แล้วแต่ เราไม่เคยตำหนิ เราไม่เคยว่า ไม่เคยอะไรเลย ไปเลยคนละที่คนละทัศ คนละ ทิศทางเลย เออ ก็ไปอย่างนั้น ไม่เกี่ยวเลย เออ ไม่เกี่ยวเลย เราก็จะอยู่เฉยๆ ต่างคนต่างอยู่ ไม่เคยพูดถึงเลย เราพูดถึงเพราะอะไร ก็มันเล่นงานเราทุกวันเนี่ย ทุกวัน พูดถึงทุกวัน มันบอกว่าจะห้ามมันไม่ให้พูดเนี่ย มันยอมไม่ได้หรอก มันว่าอย่างนั้น <laughs> เออ สวัสดีครับคุณแม่สุมนนะครับ แม่เข้ามากดให้แล้วขอบคุณมากครับผม นะ เออ มันบอกว่าจะไม่ให้พูดถึง จะไม่ให้ห้ามมัน ไม่ให้ทำ เอ้ย ไม่ให้ทำ YouTube เนี่ย นะ มันเลิกไม่ได้ เขาไม่ได้ห้าม ไม่ได้ห้ามนะครับ ไม่ได้ห้ามว่าให้เลิก เออ เขาห้ามนี่แหละ นี่คือการแซะนี่ไง นี่ไง เป็นแบบนี้ไง ปากอะนะ เออ ถ้าอยู่ใกล้ๆกันโดนไปแล้ว แอดพูดได้เลยนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆกันน่ะ โดนไปแล้ว เอาจริงๆ เออ อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ให้กินพาราสองเม็ดแล้ว <laughs> เออ ปวดละ ไอ้ แก้ปวดหัว เออ เอาจริงๆนะ เออ ใช่ครับผม ถ้าเขาไม่มาพูดถึง ไม่มาแซะ ไม่มาพูด เราก็จะไม่พูดถึงเลย ไม่เกี่ยวข้องเลยกับพวกไหนก็แล้วแต่ เราก็ไม่เคยพูดถึงเห็นไหม บางคนเขาไม่พูดถึง เราก็ไม่พูดถึง ถ้าวันใดวันหนึ่งมันเข้ามาอีก เราก็ต้องพูดอยู่ดี เออ ถ้าไม่พูดเราก็เฉยๆ ต่างคนต่างอยู่ มันเป็นคนเปิดก่อนนะ เออ มันเป็นคนเปิดเปิด มันจะไปอ้างว่า อุ้ย มันโดนเขาด่านู่นนี่นั่น ด่าอะไร แม่งด่าเขาทุกวัน <laughs> เออ เขาเลิกด่ามันไปตั้งปีมาโว มันก็ด่าเขาทุกวัน มันจะมาอ้างว่า เอ้ย แต่ก่อนที่ยังด่า มันอ้างแต่ก่อนน่ะ ไอ้คนพวกนี้เนี่ยมันต้องนะ พูดง่ายๆว่าใกล้กันไม่ได้อะ เออ ไอ้พวกนี้นะมันโดนสาปแช่งไม่รู้จะสาปยังไง จนหนังมันเหนียวไปแล้ว เออเขาสาปมันจนหนังมันเหนียวไปแล้ว เอาจริงๆนะ สาปจนหนังเหนียวไปแล้ว เออ มันทนแล้ว ทนกับกระแสทนกับคำพูด ทนทุกอย่าง เห็นไหม ถ้าถ้ามันไม่ไปว่าไม่ตำหนิคนอื่น ไม่ไปว่าเขานะเขาว่าจะไม่มีปัญหากับมันเลย เออ ล้างแค้นยังไม่สาย โอ้ มันคงจะอยู่ไม่ได้นานหรอก เอฟ ซี แอดกล้าพูดได้เลย มันไม่มีโอกาสที่จะมาเลย แล้วมันก็ไม่ได้คิดจะมาด้วย มันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ เออ อาจจะเคลียร์งงเคลียร์งาน งานขี้หมาอะไร อายุขนาดนั้นมันจะงานอะไรมาเคลียร์ มันไม่มีทางหรอก เออ มันไม่มาตั้งต้นของมันอย่างเดียวก็คือมันไม่มา มันมาได้ยังไงก็หมายเหมยมันเต็มบ้านไปหมดน่ะ มันกล้ามา มันไม่มาหรอก เอาง่ายๆอ่ะ พ่อเขาเสียเนี่ยไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่างานเนี้ยแอดพูดได้เลย แต่ก่อนเขามาอาจจะพูดง่ายๆนะ อาจจะยังไม่มีคดีเท่าทุกวันนี้ แต่ปัจจุบันเนี้ย เออ มันมีแล้วไง เออ มันมาก็ไม่ได้แล้ว เออ ถ้ามามันโดน <laughs> เออ หมายจับคาอยู่เงี้ย เจอที่ไหนจับได้ทั่วราชอาณาจักรเลย ถ้ามีหมายจับแล้ว นะ สะกิดได้เลย เออ เพราะเดี๋ยวนี้หมายเนี่ยเขาสามารถจะดูในมือถือได้ <laughs> ถ้าใครออกหมายจับนี้มันสื่อถึงกันหมดอะไม่คุณอยู่ตรงไหน เออ ไม่ต้องไปรอให้ อ่า สถานท้องที่เขามาจับไม่ต้องเป็นที่อื่นเขาจับส่งได้ เออ ท้องที่อื่นจับส่งได้ ไม่ต้องกลัวหรอก เออ ส่งได้ถึงกันเหมือนกันน่ะ หมดแหละ เออ ขอให้มาสะกิดได้ มีรถไปรับถึงที่ คุณจะอยู่ตรงไหนก็ได้ในประเทศอ่ะ เออ อ่า แล้วพอจับไปแล้วค่อยว่ากันว่าจะประกันหรือไม่ประกันหรือยังไง แต่ค่อนข้างจะยุ่งยากมาก เพราะว่าอะไร คุณหนีมานานแล้วไง แล้วหมายก็เพิ่มเอา เพิ่มเอา <laughs> เออ ถ้าคุณไม่มาก็ออกหมายจับอีก เออ หมายจับหลายๆใบเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงนะ เอฟ ซี นะ เขาเรียกเป็นคนที่อันตรายที่สุดในประเทศอะ หมายจับมันเยอะไง เออ แล้วก็ไม่สน ไม่สนหมายจับ ไม่สน อ่า เรื่อง อ่า ความยุติธรรมนะครับ จะเข้าสู่ขบวนการ อ่า แต่ไม่ แต่ไม่ทำตามขบวนการ แต่อยากจะให้เขาทำตามตัว ตัวเอง เออ เวลาตัวเองไปร้องเรียนนู่นนั่น ก็อยากจะให้เขาดำเนินการนู่นนี่นั่น แต่ตัวเองหนีหมายศาล เออ หนีหมาย ตัวเองหนีหมาย แต่อยากจะให้คนอื่นเขา เอ่อ เข้าสู่ขบวนการ โอ้โห เป็นไง มันเจ็บปวดไหมสิ อยากจะชนะเขา แต่ไม่เข้าสู่ขบวนการ เอาสิ